人生下来
ชีวิตเราพูดไม่จบกับคำว่าเมตตาไม่เมตตา
谈不上慈悲不慈悲，就是和你生活的环境有关系。
ชีวิตของคุณกับสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์กัน
如果你们家里是天天就是，
ถ้าทุกๆวันครอบครัวของคุณเช่นบ้านของคุณเป็นโรงฆ่าสัตว์
比如说就像你们家是屠宰场，天天就是杀猪杀猪。你们家议论的就是说，
ทุกวันต้องฆ่าหมู สิ่งที่ครอบครัวของคุณกำลังพูดถึงคือพ่อของคุณบอกว่าวันนี้ฉันเชือดหมูไป
你爸爸说今天我杀了81头猪，
81 ตัว
你妈说，哎呀，我今天只宰了36 头羊，
แม่ของคุณบอกว่าไอยาวันนี้ฉันเชือดแพะไป 36 ตัว
啊，那你要做的是什么呢？
งั้นคุณต้องทำอะไรล่ะ
哎，爸爸，我杀了2 只老鼠。
พ่อฉันฆ่าหนูไป2 ตัว
你不以为这是伤害，
คุณคิดว่านี่ไม่ใช่เป็นการทำร้ายใช่ไหม
对不对？那今天你生在一个念佛人家呢，
แล้ววันนี้ถ้าคุณเกิดในครอบครัวชาวพุทธ
啊，你爸爸说，哎呦，
พ่อของคุณบอกว่าฉันกินเจมา 40 ปีแล้ว
我吃了40 年的素，哎，
วันนี้ขาฉันปวดนิดหน่อย
我今天还是腿有点痛哈。妈妈说，我天天在抄经，
แม่บอกว่าวันๆฉันคัดลอกพระคัมภีร์คุณดูสิตาของฉันก็ยังไม่ลายงั้นลูกล่ะ
你看看我的眼睛还是不花。那孩子呢？哎，你看你们都做那么多吧，我天天做大礼拜，每天做1 个小时也不累。
คุณดูสิพวกคุณทำอะไรไว้มากมายฉันกราบพระทุกวัน ทำวันละชั่วโมงก็ไม่เหนื่อย
你看，所以它与你的成长环境有关系啊。
คุณเห็นไหมว่ามันเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมการเติบโตของคุณ
所以
ความเมตตาจึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับ
善良与否与
สภาพแวดล้อมในการเติบโตของคุณ
你的成长环境有关系。因此提醒呢，
เหตุนี้เตือนพ่อแม่ของเรา
我们的为人父母者，
อยากให้ลูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
要想让孩子变得更好，我们的家长去营造一个慈悲善良的环境，
เราต้องสร้าง สภาพแวดล้อมที่ดีความเมตตาลูกจึงจะเปลี่ยนไปอย่างเป็นธรรมชาติตอนเราเกิดมาไม่มีดีหรือร้าย
孩子就自然变好了。天生下来的时候没有好坏，
เว้นแต่เป็นการกลับชาติมาเกิดของพระพุทธเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และพระพุทธเจ้า
除非就是神大佛转世，那个无论生在任何一个环境，
ไม่ว่าคุณจะเกิดในสภาพแวดล้อมใดเขาอาจจะได้รับความเมตตาและความเมตตาอันยิ่งใหญ่แต่สำหรับคนทั่วไปจะดีหรือไม่ดีทั้งหมดเป็นสภาพแวดล้อมที่เติบโตมาที่ล่อลวงมาพ่อแม่และสิ่งแวดล้อมคือครูของเขา
他都可能会取得大慈大悲的成就。但是一般人来说的好坏，完全是成长的环境所诱惑的。父母和环境就是他的老师，确切说叫环境是他的老师。
การพูดจาและสิ่งแวดล้อมคือครูของเขา
无论你的学校多好，学校觉得好文明啊，
แม้ว่าคุณจะเรียนดีสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนดี กลับมาบ้านแม่ก็โวยวายบนท้องถนนทุกวัน
回家妈妈天天在吵架骂街，爸爸天天在杀猪宰羊，
วันๆพ่อฆ่าหมูฆ่าแพะ
所以这个孩子学到两个矛盾的精神，
ดังนั้นเด็กได้เรียนรู้ถึงความขัดแย้งของจิตวิญญาณเอาสองอันมาผสมกัน
两种知识混合到一起，所以他可能能成为律师，
เขาสามารถเป็นทนายความได้
但有时候就是 hold 不住自己的性格，一下就突然间神经病似的发作，暴跳如雷。但是，一旦静下来，觉得又很有理性，
แต่เมื่อควบคุมตัวเองไม่ได้ทันใดนั้นทำอะไรบ้าๆเต้นรำด้วยความโกรธ แต่เมื่อสงบลงก็รู้สึกมีเหตุผลอีกครั้ง
啊，就变成这样一种混合体，啊，我们称为怪物
กลายเป็นลูกผสม เราเรียกว่าสัตว์ประหลาด
啊。所以环境
สิ่งแวดล้อมจึงกำหนดว่าคนดีหรือไม่ดี
决定了人他的善良与否啊。
ดังนั้นทำให้ลูกดี
所以让孩子好，你说光希望孩子好没有用，
คุณบอกว่าฉันแค่หวังว่าลูกจะดีไม่มีประโยชน์
一定要我们去营造这样一个
เราต้องสร้าง สภาพแวดล้อมของครอบครัวที่ดีแบบนี้
善良的家庭环境啊。
ถ้าคุณรู้สึกว่าการสวดมนต์มันดี
如果你觉得念佛好，
บางครั้งอาจารย์คิดว่าพ่อกับแม่เป็นผู้นำในการพูดว่าตอนนี้เป็นแบบนี้ก่อนกินข้าว
有时候我觉得爸爸妈妈带头说，现在是这样啊，吃饭之前我们诵念
เราสวดมนต์สัจกิจ 6 พยางค์ของมหาโพธิสัตว์แห่งความเมตตา
六字大明咒5分钟好，
5 นาทีดีไหม
这样子，大家可能还没有答应呢，你就开始先大声念，
แบบนี้ทุกคนไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง คุณก็เริ่มสวดแบบเสียงดังทุกคนรู้สึกว่าเพราะจัง
大家觉得哎挺好听的，那就念吧，
งั้นก็สวดต่อและนำประโยชน์
啊，而且把好处告诉每一个人。
บอกกับทุกคนลูกคุณดูคะแนนคณิตศาสตร์ของลูกไม่ค่อยดีสวดมนต์หน่อยคะแนนจะดีขึ้น
孩子，你看你那个数学不怎么好，你念一念，可能成绩就好来了。
老公，你的腰经常痛，念念可能就轻松了。
สามีคุณปวดเอวบ่อย สวดมนต์หน่อยจะได้เบาลงแบบนี้ทุกคนรู้สึกว่าอ๋อ
哎，这样子，哎，每个人都觉得，哦，
สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดในปัจจุบันของฉัน
这个和我的现在的痛苦有关系啊，那我就试一试。
งั้นฉันลองก็เป็นแบบนี้
就这样，贵在坚持，
สิ่งมีค่าคือการยืนหยัด
贵在坚信
สิ่งมีค่าคือการเชื่อ
啊，对，贵在坚持，
ใช่สิ่งมีค่าคือการยืนหยัด
这种信是最重要的，
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
信要表达，要行动，
ความเชื่อต้องแสดงออกต้องปฏิบัติปฏิบัติอย่างไรพาไปทำก่อน
行动怎么办呢？从带头去做，大家从反对
ทุกคนจากต่อต้านค่อยๆกลายเป็นนิสัย
慢慢就变成了习惯。啊，我觉得这种善意的习惯总比恶意的行为要好多了吧，
อาจารย์คิดว่านิสัยดีแบบนี้ ดีกว่าพฤติกรรมชั่ว ก็ดีขึ้นมากแล้วใช่ไหม
对不对？所以要给孩子
คุณต้องเลี้ยงดูเด็ก
培养和建立一个
และสร้างสภาพแวดล้อมในการเจริญเติบโตให้เด็ก
好的一个成长的环境。